สวัสดีครับพ่อเอ็น
แม่แอน
เย็นค่ะ
น้องกาย
อ่ะวันนี้เราจะมาย้อนอดีตกันดีกว่า
อือหือย้อนไปไหนคะ
นะ ย้อนอดีตค่ะคือคลิปวันนี้นะคะหลายๆคน
ไปยุคไปยุคไดโนเสาร์ใช่ไหมครับอดีต
ไม่ขนาดนั้นคืออย่างนี้เรื่องของเรื่องคือเขาเรียกว่าเราอะทำ YouTube มาเนาะหลายปีแล้วนะคะ
อืม
มันก็จะมีคลิปออกมามากมายเลยล่าสุดนี้เป็นพันๆเลยนะเป็นพันๆคลิปหลายคนนะก็ติดตามเราตั้งแต่คลิปแรกๆหลายๆคนก็เพิ่งมาติดตามบางคนก็ติดตามมาแบบระยะหนึ่งแต่ก็ไม่สุดแต่ก็เชื่อว่ามีคนบางส่วนนะนะที่แบบติดตามเรามายาวนานตั้งแต่คลิปแรกๆเอางี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งดูคลิปแรกๆของเราที่
ใช่
อืม
เราทำ YouTube กันดีไหมลองนึกภาพก่อนที่ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยนึกถึงคลิปอะไรเออนะ
ไม่คือถ้าเป็นหนูอะหนูจะ
อ่าดูคลิปอะไร
คิดถึงคลิปเอิมไอเนี่ยน้องเกณน้องกายรีวิวขนมของเล่นคลิปแรกโอ้โหทะเลาะกันกลางคลิปด้วย
อ่ามีทะเลาะกันอ่ะเดี๋ยววันนี้มานั่งดูกันนะคะใครที่ยังไม่เคยดูจะได้ดูไปพร้อมๆกัน
หนูคิดถึงย้อนวันวาน
ย้อนวันวานอ่ะนะคะมาชมกัน โอเคคลิปของเรานะจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีสอง สองช่วงก็คือช่วงแรกที่แบบ พ่ออินอ่ะเริ่มตัดคลิป เริ่มไม่ได้ทำคลิปหรอกเริ่มถ่ายแล้วก็เริ่มอัพโหลด
อืม
นะมันก็จะมีคลิปที่แบบบางทีมันไม่เป็นคลิปสมัยก่อนอ่ะมันจะแบบอัพมาเพราะว่าเออเอออยากอยากลงมันจะไม่มีแบบเปิดคลิปหัวคลิปแบบอย่างเงี้ย
ใช่
นึกออกปะแล้วก็ทำสักระยะหนึ่งเริ่มมีแบบทีมงานตัดต่อมันก็ทีเนี้ยมันจะแบบรูปแบบเป็นคลิปเต็มจริงจังไอตามตามที่ขึ้นในนี้เลยนะนะคลิปแรกของเราอ่ะนะเจ็ดปีที่แล้วถ่ายในคลิปอะไร
อืม
เอาต้องนึกดีๆนะคลิปตั้งแต่ยังแบบมันยังไม่มีแบบนี้เลยนะ นึกนึกออกปะ กายกายนึกออก
คลิปน่าจะแอนติดสติกเกอร์กับเกตกายในห้องน้ำที่คอนโด
อ่ะทายว่าเกตเกตทายว่าอะไรไม่รู้เลยนี่เด็กเกินนะอ่ะ
หนูคิดว่าถ่ายเล่นๆเฉยๆแล้วลง
มามาดู
ไม่ถ้าสมมติว่าให้พูดอะน่าจะแบบกีฬาสีที่โรงเรียนอนุบาล
อ่าอ่าลองดูนะใช่เปล่านะ
หนูไม่รู้เรื่องอะไร
ก็นะคลิปแรกของเรานะเจ็ดปีที่แล้วมามาชมกัน
เราเปิดมากี่ปีเราเปิดมาเจ็ดปีแล้วเหรอเนี่ยช่องนี้
อ๋อ
อ๋อไปรับ
อะไรอะไร
วันนั้นไปงานอีเวนต์รถยนต์ฟอร์ด
เหรอ
แล้วเขาก็แบบเหมือนให้มี test drive
อ๋อรถยนต์ฟอร์ดเป็นงานอีเวนต์เขากำลังจะแบบเหมือนจะจอดรถอัตโนมัติระบบจอดอัตโนมัติ
ใช่ ใช่แล้ว จอดรถอัตโนมัติใช่
นี่นี่ยังมีคนตะโกนอยู่เลยใคร
กายอ่ะ
กายตะโกนกล้องยังสั่นเพราะว่า เด็กๆกับเบียดอยู่ข้างหลังนี่พ่ออินถ่าย
พ่ออินถ่ายแล้วข้างๆก็ไม่ใช่พ่ออินเป็นคนที่แนะนำว่าแบบเราจะต้องทำยังไง
อ่าอ่า ยังไม่เห็นใครเลยดีกว่าคลิปนี้เหมือนเอาไปประกอบ
ใช่ก็คือเน้นตัวรถเน้นฟังก์ชันรถมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
ผมขอถามนอกนอกเรื่องหน่อยครับว่าคือตอนนี้พี่เป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหมพี่
เป็นแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้วอ่านะ อีกคลิปหนึ่งนะให้ดูอันนี้เป็นคลิปที่สามเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเพิ่งจะลองอัดจริงจัง
อ่า
นะรีวิวเครื่องทอดไขมันต่ำฟิลิป <laughs> นี่
โอ้ยหน้าตาดูแบบคิ้วน่ากลัวมาก
โอ้ย ไม่แล้วยังพูดยังแบบ
อันนี้เรายังใช้อยู่นะ
พูดแบบเป็นทางการอยู่เลยอ่ะวันนี้เจอคะจะมาแนะนำ
ช่วงนี้เด็กๆแบบว่าไอกันคอกแคก
นี่ใช่แม่แอนเหรอคะเนี่ย
หม้อมันทนมากนะทุกวันนี้ฉันยังใช้มันอยู่เลยนะ
ยังอยู่ อ่ะมีปลายคลิปนิดนึงนะที่จะแบบให้เด็กๆมากิน
ดูก่อน
อ่าอันนี้ยังอยู่คอนโดอยู่เลยนะมันจะพีคมากก็เดินชนกระจก
โอ้โห
โอ้โห
โอเค เกดยังน่ารักอยู่เลยทุกวันนี้น่าเบิร์ดกระโหลกมากเลย
โอ้ย อุ้ยดูกายดิโอ้โห
โอ้โห
เตรียมอนุบาล
กายนี่ โตกว่าเกณฑ์ประมาณสัก
ขวบปีหนึ่งปีหนึ่ง
เออ
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
ใครเนี่ย
คือคลิปนี้พี่อินถ่ายเองตัดเองไง
ถ่ายเองตัดเอง
แล้วก็ดูเองด้วย
ดูเองเอ้ยคลิปนี้คนดูเยอะนะ คลิปนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวิว
อ๋อ
ว้าว
ไปย้อนดูกันได้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะมีคลิปหนึ่งนะนะอันนี้คลิปที่ประมาณคลิปที่ห้า
อ๋อ
สมัยนั้นเนี่ยมันมี
อันเนี้ยทะเลาะกัน
Ice Bucket Challenge คือไอ้ราดน้ำแข็ง ดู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 เกสกับกาย
ทะเลาะกัน
คือกายอ่ะจะราดหมาม้าทันที ส่วนส่วนเกสอ่ะพยายามปกป้องน้องไอ้ไม่ให้ปกป้องหมาม้าว่าไม่ให้น้องจับน้องก็เดิน <laughs> ดูดูดู คือไอ้ที่หมาม้าพูดเนี่ยนะไม่สนุกเลยเป็นสนุกไอ้เด็กๆข้างหลังอะดูดูกายก็พยายามจะ
ไม่มีใครฟัง
ลงไปเล่นให้ได้
อย่าลืมนะคุณมีเวลาแค่
คือตอนนี้ยังอยู่คอนโดที่
คอนโดคอนโดเหมือนเดิม
ภารกิจนี้จะสำเร็จนะคะพร้อมยัง
ลาดเลยอ่ะมาเด็กๆเจ๊เอ้า
น้องไก่หนัก
เป็นคลิปสั้นมากเลยนะ มาเจ๊ลาดหัวเลยลาดหัว แล้วโดนกายดูดูกาย ลาดโดนกายเต็มๆเลยกายวิ่งหนี กายวิ่งหนี คลิปนี้นะคนดูไปเท่าไหร่รู้ป่ะล้านหนึ่งโอ้โห
หัวก็ขาด หัวก็ขาดอ่ะ
ฮะโคตรตลกเลยอ่าอ่าอีกสักคลิปอีกสักคลิปอ่าอันนี้ถ่ายเองตัดเองเหมือนกันนะ
จัดต้มหู
โอ้
เจาะหูค่ะอยากสวย
อยากสวยอยากเจาะตั้งนานแล้ว
ร้องไห้
โอ้คลิปนี้นะเจ็ดปีแล้วคนดูไปล้านแปดโอ้โห คือนาทีแรกๆอ่ะมันจะดูหลักร้อยแต่ว่ามันมันอยู่นานไงก็เพราะว่า
ไม่ ไม่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะมาม่าโคตรโหดเลยบอกว่า พี่พนักงานอยู่สองคนใช่ป่ะเอาทีเดียวจึกเลยกลัวเดี๋ยวมันเจาะข้างหนึ่งแล้วมันจะล้มเลิก
เจาะเจาะคู่เลย อันนี้ เดี๋ยวจะเสียเวลาเราจะ forward ไปที่ หนึ่งจุดสี่ห้า วินาทีนะอ่านี่เดี๋ยวนี่กำลังจะโดนเจาะละ
ว้า
อุ้ย เอ้ย อุ้ยเจ็บไหม
เจ็บ
อุ้ยเจ็บเจ็บปะตอนนั้นจำได้ปะเจ็บไหม
มันเหมือน
อุ้ยน้ำตาไหลไหมอุ้ย
มันเจ็บทีนึงแล้วแบบสักแป๊บนึงมันก็หายไปเลย
มันเจ็บแป๊บเดียวอะเหมือนโดนมดกัดนะอุ้ยมันน่าจะเจ็บอยู่นะอุ้ยสวย
เออเนี่ยพอเนี่ยตอนนั้นคือยังเจ็บอยู่เจ็บประมาณแป๊บเดียวแล้วพอเขาเอาเนี่ยหายเลยหายเลย
อ่ะโอเคมาทริปเที่ยวบ้างดีกว่าทริปที่พ่ออินอ่ะตัดสินใจจะทำ YouTube จริงจังละนะหลังจากนี้นี่นี่ตัดเองนะ
ทีวี
เต็มใจ
เสนอ
ผัวเมียคุยบนเตียง ใครเคยดูบ้าง สองหมื่นกว่าวิว
แต่ทำไมช่วงนั้นพี่อินต้องทำผมชี้ด้วยครับพี่
ไม่มันฟ้าไฟไฟดูดผมชี้พอดี
ผัวเมียคุยบนเตียงนะ
ช่อง YouTube นะครับชื่อว่าช่อง
ผัวเมียและเหียใจ
ผัวเมียละเอียดใจ
เออมันเป็นคลิปที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยดูนะ
มันชื่อคลิป
เกณฑ์กายเคยดูวะ
ผัวเมียคุยบนเตียง
อันนี้อันนี้ชื่อคลิปว่าอะไรครับเผื่อคนดูจะไปตามดู
เนี่ยผัวเมียคุยบนเตียงมีเทปเดียว
เฮ้ยอันนี้อันนี้ชื่อ
มีเทปเดียว ตอนแรกตั้งใจว่าอะไรรู้ป่ะนั่งคุยกันก็แบบไม่รู้จะถ่ายอะไรอ่ะคือแบบเอออยากตัดอะไรเงี้ย ก็โยนมุกกันไปเรื่อยตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กสนุกดีนะอันนี้เราให้เปิดดูนิดนึงให้มันแบบ
ผัวเมียละเอียดใจ
เฮ้ยให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะทีนี้มาดูคลิปเที่ยวบ้างใครอยู่นานพอสมควรอ่ะจะมีซีรีส์หนึ่งชื่อว่า รักใครให้พาไปเที่ยว
เออเออเออ
เออเออเอออันนี้ต้องหลายปีเลยนะ
คือรักใครให้พาไปเที่ยวเนี่ยเวลาเราตัดก็คือเหมือนสมมุติไปเที่ยวสามวัน ทุกอย่างสามวันก็จะรวมอยู่ในคลิปเดียวมันก็จะเป็นเหมือนไฮไลท์
ไม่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 คืออย่างนี้ รักใครไม่พาไปเที่ยวอ่ะมันมีหลายอย่าง
อืม
มันมีแรกๆอ่ะแรกๆเนี่ยนะคือพ่ออินตัดคนเดียวใช่ป่ะคลิปมันออกมาไม่เยอะมันก็จะรวมกันหลายๆอย่างแบบบางทีไปทริปยุโรปเนี่ยสิบวันหนึ่งทริปนะแต่รักใครไม่พาไปเที่ยวที่หลังมีทีมงานมันละเอียด
อืม
ดังนั้นอ่ะมันเป็นซีรีส์แรกๆแต่ว่ามันยกเลิกไอ้นี่ไปเพราะว่าอยากจะให้แบบทำทำหัวข้อมันกระชับขึ้นไม่งั้นอ่ะรักใครพาไปเที่ยวก็ซัดไปยาวแล้วนะแล้วยังแบบจะต้องจะต้องมีชื่อตอนอีกมันก็เลยก็เลยตัดไปนะอ่ะมาดูรักใครพาไปเที่ยวตอนแรกกันดีกว่าดูโลโก้เก่า นี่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 ถ่ายเองกับมือตัดเองกับมือนะน้องเกดน้องกายนะอู้ดูดูดูเดินเด็กๆ
นะคะ ตอนนี้อยู่ไหนกันเอ่ย
ดูภาพดูภาพใช้ GoPro ถ่ายแต่ก่อน GoPro ไม่มีกันสั่น
ดู GoPro
แอนแอนอินไปสุโขทัยโอ้โห
เราไปแบบไม่มีแผนนะ
แบบไม่ต้องวางแผนเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยเพราะเราไป
นี่ใครเนี่ยปะ
อ่าเดี๋ยวเราจะ forward ไปนิดนึงนะให้ให้เห็น moment เด็กๆหน่อย
ดูดูแต่ก่อนนะคือป๊าเขาจะต้องแบบแบบป๊าป๊าเขาจะต้อง
ทำไม
ผมตั้งตั้ง
ตั้ง
แหลมแหลมมาข้างหน้า
โอเคไปนาทีที่สามกันดีกว่า อ่าไม่เห็นเกสเห็นกายหน่อยอู้สวยนางแต่ก่อนนะต้องหวานอย่างเงี้ยทั้งตัว
อืม
ดูดูชุดนางอ่ะ นะ นี่ไปโรงแรมสุโขทัยเฮอริเทจ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้
ดูตัวสั้นๆอยู่เลยอะ
ตรงนี้หนูปลดล็อกอะไรไหม
อะไร
กล้วยตาก
อ๋อกล้วยตากอร่อย
จริงเหรอ เนี่ย
ที่ไปเกษตรกรรมอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
กล้วยตาก
โรงแรมนี้เราไปกันหลายรอบมาก
ใช่
อืม
เนี่ยมันเป็นคลิปแรกๆที่ที่แบบป๊าตัดเลย นะเอาอีกสักตอนนึงแล้วกันเรามาคลิปรักใครพาไปเที่ยวตอนที่สิบกัน อันนี้เริ่มมีประสบการณ์ในการถ่ายละ เนี่ยอันนี้จะจะตัดจะตัดแบบอีก
มาเก๊าปะ
เออ
ระดับหนึ่ง
นี่เหมือนจะไปมาเก๊าปะ
เสียงมันมาเกาเลย
อ่าไปไหนอ่า
มาเก๊าอ่า
ไม่คือถ้าสมมติ
นี่เห็นพัฒนาการการถ่ายการตัดด้วยนะ
ภาพไม่เต้นแล้ว
ภาพจะไม่เต้นแล้วเออ ดูดูดู
คิ้วหมามาเริ่มเป็นทรงแล้ว
นี่มันจะเนี่ยป๊าป๊าในมุมของการถ่ายป๊าป๊าจะเชื่อมโยงเป็นแล้วว่าควรจะอะไรบ้าง
อ่า
นึกออกป่ะแต่ว่ามันก็จะไม่ละเอียดเหมือนเดิมก็คือก็คือแบบ
อืม
หนึ่งทริปอะหนึ่งตอนเพราะมันมันไม่มีเวลาตัดตอนนั้นอะ อ่าทริปนี้เนี่ยเด็กๆไปเล่นไอ้นี่กันอ่าดูดูหน่อยสักหน่อยก็ยังดี
คือ
ภาพลวงตาใช่ไหม
ถ้าพูดถึงนะใครให้พาไปเที่ยวอะคิดถึงทริปนี้ทริปแรกเลย
เอาเหรอจริงเหรอ
อืม
นี่เรามาที่นาทีที่ประมาณห้าสิบวินะดูเกตนะ
อันนี้กินอาหารเช้าที่เทรตัส
ทริปนี้ป่วย น้ำมูกไหลเป็นโควิด
เฮ้ยไม่มี
ไม่ใช่ ดูกายดูกายดูกายเกตอ่ะมันมันอยากเล่นนะแต่มันป่วยมันเลยแบบทริปนี้มันแบบ
อ่า
อด
กายมันน่ารักมากอะวะ
อ่านั่งดูไปพร้อมกัน
แก้มนี่กลมมาก
เนี่ยน้ำน้ำมูกไหลเกตอ่ะฮะเป็นไข้มั้งฮะ
เออเออ
อ่าเนี่ยเนี่ย คลิปนี้คนดูล้านวิวเลยนะ
มามาเขียนคิววิ่งมามาเอาหมึกมาป้าย
เออนั่นดิ <laughs> เหมือนน้ำหมึกมาป้านมากกว่านะ
มาที่นาทีห้า ห้าจุดสี่สี่นี่เด็กๆอันเนี้ยจะเป็นแบบสไตล์ของเราเลยเรียแบบเริ่มรีวิวห้องพัก
เออนี่อันนี้เรามีรูปก่ลับมา
ใช
อืมเออเออเนี่ยไอ้รูปอย่างเงี้ยยังอยู่เลย
ด้วยนะ เออ
อ่าเตียงสอง
แต่มันแตกไป
นี่ไงมาลาย
ชั้น เออ
แตกไปอัน
ดูกายสิกายทรงผมอะไรน่ะฮะ
ทรงผมมาม้าตัดเองนะน่ะกายไม่เคยเข้าร้านตัดผม
เออ นี่แต่ก่อนจะมีมีภาพนิ่งแทรกด้วยเพราะพ่ออินเป็นบล็อกเกอร์ไงเนี่ย นี่เวเนเชียนนะฮะ
นี่เวเนเชียนที่มาเก๊านะ
อ่า มามาอีกสักคลิปนะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆอันนี้ดูดูคลิปสั้น
เอาไอเนี่ย อยากดูไอเนี่ยป๊าป๊า
ๆดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว
รีวิวขนมของเล่นอะ
เออเออเดี๋ยวให้ต่อจากคลิปนี้
โอ้โห
โอ้โห
อยู่พัทยาใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย ว่ายน้ำโชว์ ดูดูดูมีแกล้งน้องเอ้ย
ตอนนั้นหนูว่ายน้ำไม่เป็น
กายยังว่ายน้ำไม่เป็น
เนี่ยหนึ่งจุดแปดล้านวิวนะเกตว่ายน้ำเนี่ยเนี่ยสั้นมากเลย
แค่นี้
สามสิบวิ
คลิปสามสิบวิจริงอ่ะ
เออว่ายน้ำสามสิบวินางนางเงือกน้อยว่ายน้ำที่
อยู่พัทยา
ที่บีชอะไรอ่ะบีชพูลวิลล่านะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะให้ดู
โห
อันนี้อะไรที่ไหน
อันนี้
ไตรภูมิ
ไตรภูมิ
อ๋อไตรภูมิพัทยา ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้
พวกเรามีความน่าตื่นเต้นมานำเสนอ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ดูดูหน้าตานาง นะเอางี้เรามาคลิปแจ้งเกิดเราดีกว่าที่แบบแบบคลิปแรกๆเลยนะที่แบบคนดูเยอะ
อ่า
นะก็คือคลิปไอรีวิวนี่แหละแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
ต้องหานานนิดนึง
อืมใช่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 
นี่แก
ก่อนหน้านี้มันไม่มีช่องมาดามแอนมันมีมันรวมกันที่ช่อง ทู Madames ที วี หมดเลยมีซีรีส์หนึ่งที่มาดามแอนทำยืดมานานมาก หกเจ็ด ปีก็ยังคงทำอยู่ก็คือมาดามแอนแกะกล่อง
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวจะมาดูมาดามแอนแกะกล่องเวอร์ชั่นแรกกัน
อันนี้คือเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์
นะ หนึ่งเลยตอนที่หนึ่ง อี พี หนึ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอนจะมาแนะนำรายการใหม่ก็คือรายการมาดามแอนแกะกล่องนั่นเองก็เห็น
ปลาเราเคยมีโคมไฟนี้ด้วยเหรอ
เออ
ว่านะคะแอนเป็นนัก
เออ
มันเป็นเครื่องฟอกอากาศหรือเปล่า
นักช้อปปิ้งตัวยง
ฮะ
ทุกวันนี้คือสามีแอบบ่นว่าของส่งมาที่บ้านเยอะ
ดูนาง
ดูตัวหนูดิ
มาก
ดูกายดิ
ก็เลยจะมาแกะให้ดูว่าที่แอนซื้อมาเนี่ยมีอะไรน่าใช้บ้าง
อ๋อตอนนั้นเหมือนไปเพิ่งไปตัดผมใหม่
ไปตัดขนที่ร้านหมามาใช่ไหมนะ
ใช่ด้วย
ส่งของมาให้เราทดลอง
อ่าดูดูดิ
มาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลย อ่ากล่องแรกนะคะ
ดูสิดูสิ
มาจาก Baby Ator เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามันคืออะไร
เหมือนกันไหมปัจจุบันก็อย่างเงี้ยนะ
เออวันนี้มีมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของแฟนๆยังไม่มีท่า
อ๋อนี่ยังไม่มีท่า
แล้วท่านี้ใครเป็นคนคิดอะ
ไม่คิดว่าจะแกะกล่องมานี่จะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยจะร้อยกล่องอยู่แล้วนะ
อินคิด ตอน
เดี๋ยว
ไม่ใช่ร้อย
นี้กี่อี
จะมี
พี
กล่อง
เดี๋ยว
กี่
จะร้อย
จะมีแบบ
อีพี
ตอนและตอนหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้ากล่องเป็นอย่างต่ำคิดดูสิ
ไม่ตอนหนึ่งเสียตังค์เท่าไหร่ครับบอกพี่อินไปครับ
โจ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 
อ่ะโอเค
น้อยมากเลยประมาณห้า
นี่คนดูแสนสอง
นี่นี่อ่ะ มามาเจอแล้วตอนที่เป็นคลิปแจ้งเกิดเลยจำได้เลยว่าแบบหลังจากเนี้ยยอดวิวดีเลยคลิปนี้
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ้าวยังกัน
จะไม่รอดแล้ว
นี่ห้าปีที่แล้ว
ดูเสียงเลยนี่
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่อันวิเคราะห์ให้ฟังว่าที่เราแจ้งเกิดเพราะส่วนหนึ่งเราทำตามกระแสด้วยเนาะช่วงนั้นลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์กำลังมาเพราะฉะนั้นเผื่อฝากไว้ใครอยากดูว่าเป็นยูทูบเบอร์
ปีสองพันสิบหก ใช่ใช่ เออ ทำทำกระแสมันจะง่าย
การทำตามกระแส มันจะง่าย
อืมตอนนั้นอ่ะไอ้ลูกอมเนี่ย มันดังมากเลย
ดังมากรีวิวทุกช่อง
แต่ว่า กินไม่ได้เลย
รสชาติอร่อยมาก
และไอ้นี่นะอู้แพงมากเลยก็ต้องซื้อมา ก็เลยมาถ่ายวิดีโอ แต่เด็กๆน่ารักมากเลยเนาะตอนนั้นเนี่ยอืม นี่นี่มาดูอันนี้ดีกว่านะ อันนี้คลิปเหล่านี้ลองหากันได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะ
อันนี้เอาคลิปเก่าๆมาให้ดู
โอ้ย
โอ้
อันนี้ห้าปีแล้วหกล้านวิวแล้ว โอ้โห
ไอเนี่ยกระโปรงอันเนี้ยทุกวันนี้ยังอยู่ยังใส่ได้อยู่เลย
โอ้โห ยังอยู่เลยเหรอ อันนี้เป็นคลิปคุณนายแอน น้องเกดน้องกายเต้นสะบัดคราบ อันนี้มีสปอนเซอร์
เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็นเปาเปา
ไปฟาวินวอต
เออ นี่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 อันนี้พ่ออินไทยตัดเองนะ
เอ้า
อันนี้ที่ไหนครับพี่อิน
ที่คอนโด ที่ที่สวนสาธารณะคอนโด
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่แบบคนดูเยอะมากแล้วน่าจะเป็นแบบ signature ที่หลายๆคน
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์อันนี้ห้าล้านแปดแสนวิว
อื ม
อู้มาดูนาฬิกาเนี้ย
นาฬิกาอะไร นาฬิกาเกสเหรอ
โทโม่ปะ
ไอ
ไอมู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ก่อนหน้าไอ้มุย
โทโม่ปะ
เออโปรโมอ่ะ
โทโม่หรือโทโม่อะไร
อันนี้นะฮะ รักใครพาไปเที่ยวตอนยี่สิบสาม ตอนสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์พัทยา
อืม
ใช่ตอนนั้นมันดังมาก
เป็นฮาร์เบอร์แลนด์ที่แรกเลยนะ
ที่แรกที่แรกเขาเชิญเราเป็นคนแรกๆเลยแหละ
ใช่ โอ้
นี่นี่ยังเป็นรักใครพาไปเที่ยวนี่ตัดเองอยู่ถ่ายเองตัดเองเหมือนเดิม
ถ้ามี time machine นั้นหนูอยากบอกบอกป๊าป๊ามากเลยเปลี่ยนฟอนต์เถอะ
ว่า <laughs> ดูหน้ากายดิทำไมมันเนิร์ดอย่างนั้นอะ
เออทำไมผมกลายแหว่ง
ฮะ
เพราะหมาตัด
นี่ไงมาม่าไง
ดูดูกาย โอ้เด็กๆโตขึ้นเยอะจริงๆนะ
อันนี้หนูเล่นโรลเลอร์เบลดครั้งแรก
ดูขาเกสอย่างกับไม้จิ้มฟันฮะ
แล้วทุกวันนี้ครับ
ทุกวันนี้เหรอ ใหญ่เป็นขาโตสนุก
แย่มาก
เออไม่ใช่ นี่นี่โอ้โห เออ แต่ก่อนนะยอดวิวดีดี แล้วเดี๋ยวนี้ยอดวิวไม่ค่อยดีเลยรู้สึกว่า
ตอนนี้เด็กๆเขาไม่ดู YouTube กันแล้ว
ต้องช่วยกันดูนิดนึงนะ เดี๋ยวนี้ถ้าแค่ขึ้นแสนวิวก็ดีใจแล้ว
เอา
มามาถือกล้องอะไรเนี่ย
โกโป
โกโป
ไม่ใช่ใช่โกโปรเหรอ
โกโป โกโปอันเก่าไงอันใหญ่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 
นี่ไง
ใหญ่ใหญ่มาก เดี๋ยวนี้อันกระติ๊ดเดียว โดนมาโดนกลับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาแบบคลิปที่เริ่มมีทีมงานให้ดูดีไหม
อืม
ดีไหม
นี่ยังไม่เริ่มอีกเหรอ
ยังอันนี้ยังตัดเองอยู่หมดเลย
นี่ฮาร์เบอร์แลนด์ป๊าป๊าก็ตัดเองเหรอ
ตัดเองถ่ายที่มันดูง่อยๆก็เพราะป๊าตัดเองนั่นแหละ เอออ่ะมาดูตอนแรกที่ตอนนี้เริ่มมีทีมงานลุงดูมามา
ถึง
ลุงดูตัด
จอยละ เนี่ยอันนี้เป็นคลิปแรกๆที่ลุงดูตัด ก็จะดูดูมีมิติกว่าเดี๋ยวคอยดูนะ
ไปเกาะเสม็ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไปเกาะเสม็ดนั่งเรืออ่าวพร้าวรีสอร์ท เป็นรักใครให้พาไปเที่ยวตอนยี่สิบสี่
โหดูกาย
อมแหว่ง
อันเนี้ยรักใครให้พาเที่ยวปกติจะมีไฮไลท์
อืม
เออเนี่ยแล้วก็จบเพลงของเขา เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยจะเริ่มเป็นเป็นไอที่เราคุ้นเคยมากขึ้น เด็กๆอยู่เลยดูสิ
คลิปนี้กี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วเนาะห้าปี
ลุงดูอยู่กับพี่มาห้าปีแล้วครับ
ใช่ สิบมิถุนา สองศูนย์หนึ่งหก
พี่ดูเป็นพนักงานคนแรก
จนทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ใช่
จนพี่ไอซ์จะไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ไป
เอายังอ๋ออ๋อ โอเค เนี่ยเอาเอาเอาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันที่แบบ ทุกคนน่าจะจำได้
น้องเกรซ บายรีวิว ของเล่น
ทำไมแต่แบบดูดูแบบไอ้นี่ว่างอะ
เจอย่างโบ
ดูดูดูหน้าดูหน้า
ดูดูดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่คือตอนนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่แบบทะเลาะกันทุกวันทะเลาะกันทั้งวันอีนี่ก็คือจะแบบ
ดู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  อุ้ย
ดูดูดูทำปาก
อุ้ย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 
โดนเจแย่งของเล่น เอาไปเก็บ อ่ะดูดิเกเรแบบเนี้ย
อุ้ยนี่ดูดูดูน้อยใจ โดนด่าโดนด่าโดนเจ๊ด่า
ไม่ต้องรีวิวแล้ว
นี่พี่เขียนสคริปต์ได้เหมือนจริงมากเลยนะ
ไม่ต้องรีวิว นี่ลองจริงตอนแรกจะถ่ายรีวิวของเล่นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุดท้ายได้รีวิวไก่ร้องไห้ทำไม ตอนหนู ไปกทนะ ไปถึงโรงเรียนอ่ะ อ้าว น้องไก่ร้องไห้ทำไม
โอ
ดู
้
อุตส่าห์กั้นไว้ตั้งนานป๊าป๊าก็บิว
ย โอ้ ย โอ้ย
เมื่อกี้มีการกระทบกระทั่งกันเรื่อง
นี่นะไปอ่านไปอ่านคอมเมนต์นะมันมาก มีทั้งกองเชียร์เกสและกองเชียร์กายแบบ กองเชียร์เกสก็แบบกายงี้เง่าทำไมเงี้ยเกสกองเชียร์กายเจเจไม่ดีอะไรเงี้ยคือแบบ
กายอะขี้แย เลย
สู้กันมากเลย
อยากดูกับ
มีดราม่าเลยนะพันเก้าร้อยคอมเมนต์อ่ะอ่านไม่ไหวเลยนะจะบอกให้
โอ้โห
อันนั้นพี่น่าจะตั้งแบบว่าติดให้โหวตนะว่าทีมเกสทีมกาย
สี่ล้านกว่า โอ้สุดยอดเลยอ่ะอ่าอีกสักคลิปสองคลิปนะแล้วน่าจะพอแล้วล่ะขอภูมิใจนำเสนอคลิปนี้นะ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวมียูทูบเบอร์ เยอะเลยที่จะเห็นในคลิปนี้มา
อ๋อ
อ่ะ
เราเรามานั่งดูคลิปนี้กันนะเป็นงาน YouTube Space ครั้งที่สอง ที่จัดเมื่อปี สองพันสิบหก
แล้วหนูโดนพี่สารแกล้งอ่ะ
อ๋อพี่ซานทำร้องไห้ใช่ไหมโอ้โห
<laughs>
นี่นี่นี่ดูดูมีแฟมีแม่กวางนี่มีพี่เฟิร์นใช่ป่ะมีพี่ซาน
ไม่รู้สึกว่าแบบ พี่ดาว
นี่ไงพี่จอนทำใจร้องไห้
เอาพี่ซานทำร้องไห้ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรา forward ไปสักนาทีที่ ที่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  เห็นนะ ลองดูนาทีที่สามก่อนเห็นอะไรไหม ปวดฉี่
ปวดฉี่
ปวดฉี่จับจูจับจูปวดฉี่ นาทีที่สามนะตั้งตัดนะ
ป๊าป๊าอยากซูมเหม่งหนูได้ไหม
ฮะ นี่แม่กวาง
ใช่
พ่ออูเด็กจิ๋วอยู่ไหนอ่ะ
เด็กเจียเหมือนไม่มากัน
เอาเหรอ อ่าเด็กจิ๋วชิวเอานะคะ
อ่ะ อ๋อตอนแรกนึกว่ามีเสียงอะไรมาแทรกแทรก
พี่เฟิร์นร้อยแปดไลฟ์ดู
เปิดร้อยแปดไลฟ์นะคะ
ตอนตอนนั้นเรา no name มากต้องบอกเลยอะ
ใช่
เราแบบ no name สุดๆเลยเพราะว่าพวกนี้ช่องนี้พวกนี้เขาใหญ่แล้ว
เขาแบบหลายแสนกันหมดแล้ว
เออ นี่น้อง
น้องเด
น้องเดลนี่แม่ฝน
ล แม่ฝนน้องเดลอาราเดล
โอ้น้องเดลยังเด็กอยู่เลย ฮะ มีใครอีกอ่าถ่ายรูป ตอนนั้นเราตะเวนแบบตื่นเต้นนะเหมือนได้เจอยูทูบเบอร์แล้วก็วิ่งไปถ่ายรูปชาวบ้านเขา
ใช่ตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะประมาณแค่ห้าหมื่นหกหมื่น sub ประมาณนี้แต่คนอื่นเขาแบบ
อืมใช่คนอื่นก็เป็นแสนละ
หลายแสนแล้วอ่ะสองแสนสามแสน
เออเออเออแสนเป็นล้านแล้วบางคนนะนี่ก็เป็นงานแรกๆที่เราได้มีโอกาสไปไปจอยกับอีเวนต์ของ
ใช่แล้ว
ของอันนี้เขา อ่ะ forward ไปตอนน้องกายโดนแกล้งดีกว่า
โอ้ยมีพี่ฟิล์มด้วยเหรอ
ใช่เอายังมีถ่ายรูปกับเขาอยู่เลย
นี่นี่นี่ อ่ะไปนาทีที่หกนะ
นี่ไงถ่ายรูปกับพี่ฟิล์มน้องฟ
อ่าพี่ฟิล์มน้องฟิวอ่า
ิ ว
นี่ถ่ายถ่ายมีแม่กวางติดดูดน้ำอยู่
สุดยอด
โอ้โหนานมากกายเด็กๆอยู่เลย นี่มีพี่ซานด้วย
โดนแกล้ง
อ่า ถ่ายไม่ทันเนาะตอนนั้นมันร้องร้องไห้เพราะอะไรอ่ะ
เหมือนมีบอกในคลิปปะ
ยัง เจสหน้าหวานมากอ่ะฮะ โอ้ดีเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มไอ้นี่กันละ
สมัย
อืม
นี่นาทีที่ประมาณ หกกว่ากว่า อ้าว โอ้โอ้โฟกัสไม่ทันเอา
วิ่งไล่กันน่าจะลื่นเจ็บ
โอ้ ร้องไห้ปวดฉี่ใช่ไหมร้องไห้เลยเหรอ
ไม่ไม่เหมือนเขาล้มเหมือนเขา
ใจ
โอ้
ใจเย็น
ล้ม
ร้องไห้ร้องไห้
ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ ทำไมนะแอนยังไงนะ
พี่สารแกงอุ้ยมีคลิปนี่พี่การบุกคอนโดแกล้งกายร้องไห้เหมือนกัน ฮะจำไม่ได้ละไปหาดูกันดูพี่การ
พิสารพิการบุคคอนโด
พี่โอ้โหบุกคอนโดอะแกล้งกายร้องไห้จำได้ป่ะ
อืม
ไปที่ไหนพี่พี่การอะไปที่ไหนเด็กร้องไห้หมดทุกคน
เดี๋ยวใช่
โอ้อะโอเคน่าจะของปากหอมคอเนาะเป็นไงบ้างดูตัวเอง
ใช่
พัฒนาการที่ผ่านมา
คือดูแล้วแบบเอ้ยเราก็มาไกลเนาะ
มาไกลไกล
มาไกลจริงห้าห่กปีเจ็ดปีแล้วอะคลิปแรกเจ็ดปีคลิปที่แบบเริ่มเริ่มเริ่มมีคนดูประมาณห้าปี
ใช อืม อืม
เฮ้ยป๊าป๊าหนูถามหน่อย ทำไมต้องเปิดแต่คลิปที่หนูร้องไห้
ก็หนูร้องไห้บ่อยที่สุดอะ
ใช่คือ
เออ
เยอะมากแต่ก่อน
เออ เอะอะเอะอะก็นิดนึงก็ร้องไห้เด็กอยู่เด็กอยู่เนี่ยตอนนี้ก็จะร้องไห้ได้คอยดูนะ
อืม ใจเย็นใจเย็น
อ่ะโอเคนะใครที่ชอบคลิปไหนของเรานะคะ
ใช่ก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ
ที่อยู่ในความทรงจำเลยนะช่วยเอาเอาลิงก์มาแปะหน่อยก็ดีเผื่อเผื่อเราแบบมาดูแล้วก็แบบใครใครที่คอมเมนต์อยู่อ่ะเอาลิงก์มาแปะหน่อยนะว่าอันเนี้ยคลิปเนี้ยฉันชอบมากอย่างเพื่อนเกสคนหนึ่งอ่ะชอบคลิปจอนเกสโดนฉีดยา
อืม <laughs> เราให้ตลอดเวลาลีลาเยอะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออเนาะอ่ะวันนี้ลาไปแล้วดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย